สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมนะครับวันนี้ <coughs> เร็วไปหน่อยวันนี้จะมาเล่น Minecraft นะครับ SkyWars double คู่ double คู่ เออถูกแล้ว วันนี้จะมาเล่น SkyWars พาเพื่อนๆมาเปิด map โลกกว้างสร้างรอยยิ้มกันนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม คนข้างหลังผมอ่ะเขาชื่อว่า Nu New เวลสามมาต่อยผมปิดกระแตกแล้วฟุกปิดกระแตกแล้วเอาเอา
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงโดมแล้วผมขอไปก่อน
เอา เอา เอาตกกันเองเอา อันดับผมอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ ทำไมทุกคนยืนนิ่งกันนะสองคนนั้นยืนนิ่งกันทำไมอะ โหลดเหรอ map ไม่โหลดเหรอ
เนี่ยสี่ทุ่ม สี่ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
หน้าไอ้บูเวฟเต็มๆเลย
เอาไม่เดินมาไม่ไม่เดินมาเอาของกับเป็กเป็กไปไหนเป็กเดินไปไหนกันนะ
นอนน้อง ตึงเนี่ย
เปิด Nu New มามันเราไม่เราอาจจะไม่อยากเล่นแต่เราต้องลองเล่นเพื่อเปิดเปิด map ฟุกกันเตียงก่อนฟุกมึงโดนตีแล้วเพื่อนฉันรีบไปฟังเฮ้ย ฟุกไม่ไม่กันเตียงเหรอเพื่อนไม่กันเตียงเหรอ
เนี่ยก็รีบ รีบจัง
เหมือนรีบอะ
คนจริงไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยอะไรลอยได้
สู้คือ
คนจริงไม่ต้องการไอ้สัตว์มึงตายคนแรกกูหาเลย
สู้คือแบบเปิดเปิดเปิด เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเราเราไม่ได้แบบไม่ซีเรียสไง เหมือนพี่วินนะเหมือนพี่วินเขาเล่นกันนะเขาก็เล่นกันขำๆอ่ะเขาเล่นกันคู่ไงเขาเขามีแค่แค่สองคน ฟุกฟุกมันโดนเปิดฟุกคอมมาฟุกไปแหละ เรากัน
เนี่ยแหละโอ้โหแล้วคือแอมโมโลแม่งไม่บอกเลย
ดับอนาถ
เนี่ยมันเพิ่งต้นเกมไงมันเพิ่งต้นเกมยังไม่ได้
เฮ้ยโดมไอ้สีแดงโดมสีแดงไปแล้ว
สีแดงมา แดงบุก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 เปิดมาดิ ฟุกเปิดเลยฟุกข้างหลังเออนั่นแหละเซตย่อมันฟุกเซต
ไม่มึงมากูไม่
โดนโดนโดน
ย่อมัน เออ เออสวยสวยสวย
สวยสวย
อ้าวเป็กไปไหนเอาหนูนิ้วตกว่ะ
แล้วฟังแล้วฟัง กูเห็นใครตกอะไรไปไม่รู้เมื่อกี้ ใครตก
มีผมมีเอมโลนึงผมมีเอมโลนึงเดี๋ยวผมฟันเดี๋ยวเดี๋ยวผมกันกลางให้
จ้าจ้าจ้า ผมต่อมาเพจได้แล้วผมต่อมาเพจได้แล้ว ได้มาสามได้มาสามผมจะผมจะเอาไปซื้อกับดัก
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวไม้เกี่ยวไม้
มันบุกมัน โดมถอยหน่อยโดมมาเร็ว
เดี๋ยวผมมาแล้วผมมาผมซื้อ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 ไอ้นั่นก่อนซื้อกันซื้ออะไรสักอย่างกัน ซื้ออัปเกรดเตียงกัน
เฮ้ยกันไว้ ไอ้ด่วนๆกันนี้กัน
กันไว้กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เอาซื้อดาบกัน
ใครมี fireball ปะใครมี fireball มันมีคนมามีคนมาฝั่งนู้น fireball fireball
ๆดูมันมาแล้วโดมเร็วๆ
ไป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 
เฮ้ยโดมมันดับเหล็กด้วยนะโดมระวังมันดับเหล็ก
โอ้จะ กูก็ดาบเล็ดมาดีเฮีย
ไอ้เป๊ก เดี๋ยวมึงเอาบล็อกต่อขึ้นไปด้านบนดิ
เลยอะ
มันมีคนมามีคนมาข้างมีคนมาข้าง หนึ่งนะมึงเจอกู
ปล่อยปล่อยมันหนีไปปล่อยปล่อยปล่อย
มัน
ข้างมันเข้าข้างมันเข้าต่อบล็อกมาต่อบล็อกมาตาม ซื้อบล็อกมาตามเลยซื้อบล็อกมาตามเลย มาดิผมเอา texture pack เอาชีวิตรอดมาด้วยมา บอกกูสูงกว่าไอ้นางโง่มึงโดนกูตบมึงตายแน่โน่
ได้เพชร
เอาเชี่ยกูตีไม่ได้ กูตีไม่ได้ ตีไม่ได้ตกอ้าวผมไปผมจะไปบุกเขียวผมไปบุกเขียวเองเฮ้ย
เฮ้ยไอ
ไอ้เขียวตาย
ไอซื้อไอซื้อพีแอให้หน่อยซื้อพีแอให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบุกเขียว
พี่แอ็กมันให้กันไม่ได้พี่แอ็กมันให้กันไม่ได้ไอแดงมา
ไอ้ขามัน
ไอแดงมา
แล้วมัน
จิบเอ็มโลจิบเอ็มโลกัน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 
แล้วไอ้เขียว ไอ้เขียวมันตายไปแล้วไอ้งั่งเลย
เฮ้ยมาระเบิดเตียงมาระเบิดเตียงมาระเบิดเตียง อ้าว
ยังไง
อ่ะเอาตก เอ้าเตียงหาทางหายตายหากันบุกมาแข่งกันบุก แข่งกันบุกมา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 แข่งกันบุกนี่แตกครับน้องฟันดี
ฟังมันโดนลุมฟังมันโดนลุม อ้าว
ไก่
โดมไปโดม
เชี่ยเหี้ยเยอะมากเยอะมาก เยอะมากไอ้เขียวตายแล้วไอ้เขียวแตกแล้วโอ้โหน้ำเงินชี้น้ำเงินเตียงอึดเกิน อ้าวน้ำเงินไม่ตีวะน้ำเงินตีเตียงมันดิ แดงเตียงแดงแตกแล้วแดงเข้าบ้านแดงเข้าบ้านเยอะเลย เชี่ยหลายคนเลย แดงเข้าบ้านละคนหนึ่งเดี๋ยวผมไปกันให้ มันตามมันตามมันจะมา
คุณไปเลยเดี๋ยวผมเล่น
อืม
ไม่มันขึ้น
เป็กเป็ก
ไม่ขึ้น มันจะขึ้นไปไหนมึงอ่ะ
มันต่อสูงมันต่อสูงมันไปบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
อุ้ยเฮีย มึง เฮ้ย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 
สวยสวยสวยเป็กเป็กได้
เรียบร้อย
final kill สวย เป็กคือเทอมเนี้ยใคร
โดมถึงระบบแฟนเราแค่นั้นแหละเพราะมันเป็นกระจก
อืมตกไปดิ
กระกระจก
อืม ตกอย่างวะ ตกดี ขนาดคนตกคุณก็ต้องตกดิวะ ตกยังมึงมึงตกยังอืม ตกยังอ่ะยังไม่ตกเหรอ อ่ะตกไปดิโง่ ผมไม่มีพีแอ็กอะผมไม่มีพีแอ็ก
ไอ้นิว นิวนิวนิวเดี๋ยวผมวางไอ้นั่นตรงหน้าไอ้นั่นคุณคุณมาเอเอเอมาโลคุณมาเอมาโล
เชี่ย โดนอ้อม
ตรงนี้
เฮ้ยโดนอ้อมอะไรครับน้องอะไรมึง ไอ้เชี่ยกูโดนดัก ตอนมึงเดือด อ่ะเชี่ยละ
มึงระเบิดกูได้เปล่าไอ้โง่มึงดูข้อมึงดูนี่
นี่นี่เข้าทางนี้ก็ได้เข้าเข้าอ้อมหลังเข้าอ้อมหลัง
กูไอ้โง่
เมตร
อืมตกไปดิ เฮ้ยมันมันขึ้นได้วะมันขึ้นได้ไงอะ มันจะเข้าบ้านเออฟุกต่อไปฟุกเออนั่นแหละฟุกเอางั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฟุกจะแตกแล้วฟุกจะแตกแล้ว
เจ็บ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  ไอ้โดมมันไอ้โดม
นี่แตกไปดิโง่
สวยสวยสวย
จะไปเอฟเอ็นอัพเกรดก่อน
เอา
แปด
ไอ้ฟุกเก็บไปแล้ว
อ่ะฟุกผมผม enchant ได้ขุดเร็วแล้วผม
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
enchant ขุดเร็วแล้ว จะผมไป
เฮ้ยมีมีมีกระจกสิบสองเลยวะ
เดินไปไหนครับน้องเราเดินต่อบล็อกกึมกึมโนกูเซตย่อโนกูเซตย่อโนกูเซตย่อนี่นี่โนเซตย่อ ตบไปดิ อ้าว ทำอะไรอ่ะโดนตึกเพื่ออะไรอ่ะน้องยังไงมันก็ตายไปแล้วไอ้โง่ ฟุกกดย่อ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 
เอ้ยจู่ๆก็ได้ จู่ๆก็ได้ดาบเพชรด้วยเอ้ยดาบไอ้นี้ดาบไม้ไม่มีเพชรดิ
ฟุกกดไปฟุกกดไป
เอ้ยแล้วทำไม บล็อกทำไมบล็อกมันไม่ทำร้ายผมอะ
ไอ้เชี่ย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 ฟุก ระวังมันเดินมาบุกนะเอาเอาบล็อกเอาบล็อกอะไรอุดไว้ก่อนเอาแบบบล็อกสำรองอุดเอ้ยเชี่ย น้องหนอีกแล้วน้องหน
โดมเตียงแล้วเตะ
น้องหนอีกแล้ว
โดมต้องบวกแล้ว ต้องบวกแล้ว
เฮ้ยมันเตะได้ไงอะ
ไม่ต้องทำเตียง
ใครตีมัน
บุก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 
มันอยู่ข้างใต้นี้มันอยู่ข้างใต้นี้
สัตว์
ไม่ ไม่มีใครอยู่
หัว
อย่า
ขุดไปมันยาวต้องคนนี้
มันตายไปแล้วไม่ใช่หรอผมตีมันตกไปแล้ว
ผมมีเอมโลสี่อันเลย
พยายาม save นะเพราะว่าเราตายแล้วคือตายเลยนะพยายาม save save ไว้ก่อน
ไปไปไปขโมยไปขโมยไปขโมยคนแก่เร็ว
Help me help me help me
ไป เฮ้ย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 มันตีตรงไหนตีนี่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 โดนกูมึงบอกกูบอกจุดแล้วด้วยนี่นี่เอานี่เอาให้มันแตก ไอ้เหี้ยไม่ตายเอ้า
ผมตาย
นิวตายหนูนิวตาย เชี่ยละ ดีอะไรหนูนิวกูมึงตีอะไรหนูนิวกู ถ้าหนูนิวกูตายบอกว่าก่อนกูห้าวแล้ว ตีนิวกูเหรอ
เอ้ยไอ้บุ๊ก เหลือตัวเดียว
มังอาจมาตีหนูนิวโดยไม่ได้รับอนุญาตคนที่ตีได้จะมีผมเขาเท่านั้น
โอ้โห
ผม
อ๋อไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มันโง่อยู่แล้ว
เอาเลยเอาเลย
อ้าวเนี่ยมึงปิงอ่ะมึงโดนกูอ้าว
อ้าว
ตีมันตกโลก
เรียบร้อย ชนะ
ลอยนี่ชนะ
คือคนเข้าเกมมา
สวย
โอ้ย
กดถอยหลังเลยนะพอเกมมาเริ่มปุ๊บกดถอยหลังเดียวเลยเพราะมันจะมามันจะมาตรงนี้พอดี ใช่ไหมของมันขาดนะของมันขาด เฮ้ยมันรุมมันมากแล้วผมโคตรลุ้นเลยอะ ชิบหายเราจะแพ้ผมวะคือแบบทุกคนแบบมันคือเกมแรกที่เราเล่นกันเป็นตีนี้เลยอะ
นี่
เดี๋ยวผม ไอ้เหี้ยแดงคอมแดงคอม แดงคอม ไอ้เหี้ยกดตีไม่ทันอีกแล้วดอยมัน
นี่ที่นี่
ตกไปดิตกไปดิ
โดมตาย
นี่
เรียกมัน
ยังโดม
ไม่ตายแม่มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
สวย เฮ้ยโดมแดงมาอีกแล้วโดม
เดี๋ยวเก็บของก่อนทองผมเยอะของผมเยอะ ของเก็บไม่ได้อีกแล้วไม่มันเก็บของกันมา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  อ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมดูกูอ้อมแน่
น้ำเงิน
มาดิ
มาดิ
มาดิยี่นี่
เรียบร้อยตกสวย
สวย
สวยเลย
สวยสวย
สวยเยี่ยมนัว
ไอ้น้ำเงินมาอีกแล้วดูดิวเอาเอา ทำตรงนี้ผมอีกแล้วทำตรงนี้ผมอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันกระโดดใส่มันดีแตกไปดิ
ที่ตกไอ้ที่ตก
เฮ้ยเหมือนมันลุมเราเลย
ว้า
มันลุมเราเพราะเราใครก็ได้ขุดขุดทางมันดิใครก็ได้ขุดทางมันดิขุดทางเลยขุดทางเลยมันเอามันเอาเราอย่างเดียว
เอาดิ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอแดงมาไอแดงมา
อันนี้
ไอแดงไอเงินมาโอ้โหมาทุกที่เลย
อืม
เหี้ย
ไอ้เงินขี้เสือกอ่ะ
อีกแล้วคอมอีกแล้วนั่นน่ะ มันเอาให้แตกมันจะเอาให้แตกมันจะเอาให้แตกมันจะเอาให้แตก มันจะเอาให้แตกมันจะเอาให้แตกไอ้น้ำเงินก็อีก โอ้โหลุ้นระทึกอีกเตียงจะแตกไปเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยอีกแล้ว
โอ้โห
สองหนึ่ง มึงทำที่อะไรไอ้น้ำเงินไอ้สัตว์ มึงทำที่อะไรมึงทำที่อะไร มึงทำที่อะไรมึงทำที่อะไร มึงทำที่อะไร
ไอ้ไก่นี่ save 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 เล่น safe zone หน่อย
save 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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมึงทำที่อะไรนักหนาวะ
เงินมาเอาไอ้เงินมาเอาไอ้เงินมาเอา
ทำที่อะไรนักหนามึงทำที่อะไรนักหนา มึงทำที่อะไรนักหนาเคี้ยวคอมมึงเฟี้ยวเหรอฮะไอ้สัตว์นี่ตกไปดิโง่
ไปไกลไกล
มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนูนิ้ว มันมึงทำกูนิ้วกูอีกแล้วเหรอมึงทำหนูนิ้วกูอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูตกช่วยกูด้วยเออ ตาย
ตายตาย
มันมาอีกแล้วมันมันโถมมันโถมมันโถมมันเอาแบบไม้อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปหนูนิวตกตกมันมันล่อมันล่อ
นิวนิว นิวนิวนิวไม่ไปนิว
ใครฟุกฟุกไปฟาร์มเอาไฟบอลมันเข้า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 แล้วมันเข้าแล้วฟุกฟุกฟุก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งคือมันจะ combo นั่นไงผมตาย
เกมนี้แพ้มันเจอมันมันโถมมามันโถมไปเลยน้ำเงินอะ เอ้ยเอ้ยมีโอกาสชนะอยู่เอ้ย แตกแหละมันต้องแตกแหละเกมเนี้ยมันต้องเออสวย เชี่ยเป็กแตก
สวยนิว
นิวมันมาอีกแล้วหนูนิวหนูนิวมาอีกแล้ว
โอ้โห ตัดเรียบร้อยมึงได้เกมแน่นิว
โอ้โหเรียบร้อย
อืม
ผมไม่อยากจะฆ่า
อ้าว
เกม
หนูนิวแล้วอะ
อ๋อมันคือเกม
นี้แพ้
ผมผมไม่อยากฆ่าละ
สุดท้ายมันคือเกมสุดท้ายแล้ว มันตีแก้ผมแล้ว
ผมตกมาผมตายเลยอะ
ไปเลยไปเลย
ก็ผมผมไม่อยากเรียนเพราะผมไม่อยากฆ่าเขาแล้วไง เฮ้ยจริงเอ๊ะไปเป็นทันหานะผมก็ปาเขาอีกแล้วเขาแบบเงียบอะแบบโอ้ยเลยนะ หาคอนเทนต์
เบสบอลแก้เครียดหรือว่าเครียดหนักกว่าเดิม
ว่ามันน่าจะเครียดกัน <laughs> ทำแค่ทำได้แค่ อี พี สามเองเป็นบอกแกเครียดแต่เครียดหนักกว่าเดิม ได้ดู อี พี แรกเปล่าหน่วยสว่านอ่ะหน่วยสว่านได้ดูเปล่านั่นแหละผมโคตรชอบเลย
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องมาไอ้เรื่องมา help me ไอ้เรื่องมาไอ้เรื่องมา
ไอ้เหลืองคอมอีกแล้วเหรอ มันไม่มีขวาน
creeper creeper ไอ้ creeper ไอ้เหลือง creeper โอ้ยแล้วจอก็โอ้จอคนส้นตีน
ผมตีมันอยู่ผมนั้นผมอันนี้แบบฝีมือแบบเบสบอลผมต่ำมากเลยนะแต่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยนุ่นสวยเพื่อนตีสวยแต่
ไอ้เหลืองมาอีกแล้วเหรอ
มันตกไปแล้วตกไปแล้ว
ไอ้เหลืองมันมาอีกอ่ะ
ได้ผมต้อง
มันมาไม่หยุดเลยอ่ะ ไอ้เหลืองมึงหิวแสงเหรอ หิวแสงตามชื่อเลยนะมึง ไอ้
ผมต้องเอาคืนแล้วผมต้องเอาคืน
ตามสีดีวะ
นนเข้าบ้านไปนะ ไปเพื่อนไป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 กูเพื่อน เอาชี้เหลืองเลยเฮียมันใช่ปะ ไม่เอาเหลืองดีกว่าเอาเขียวดีกว่า ไอ้เขียวแตกแล้วนี่หว่า เอาเหลืองมึงอะมึงกับกูอะ ทำอะไรกูไว้
เมย์ซื้อของไปตรงนะ
ทำอะไรกูไว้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 
ไม่รับประกันนะว่าเตียงจะอยู่หรือเปล่า
มันกระโดดมาตอบิกเหรอ ตกไปดิไอ้โง่ ราชา ราชาดับหมื่นหมื่นกว่ามันไม่มีใครเฮ้ยไม่เพิ่งทักดิวะ
อะไรอ่ะ
มันมีคนทัก เอ้ยเออเออตีโดน อืม นู่นอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออแดงแดงเออแดงตีมันแดงทุบเลย สวย แดงขออย่าทุบทานละกันขออย่าทุบทานขออย่าทุบทานละกัน ไป บุกนักบุกนักนี่กูตีแตกแต่แดงตีขอบคุณแดงมากถ้าไม่ได้แดงนี่ ฟุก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 มันตามฟุกไอ้ฟุกทำมึงเลยฟุกเดินมาเป็นขยงเลยเพื่อน
โอ้โอโนโอโนโอ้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 
ไม่รอด
ถูกเลยไอ้เหี้ย
รอดอีกเหรอ อ่ะเกมค้าง อ๋อเนี่ยเนี่ยเป็นปิงเนี่ยมันปิงผมไปเองผมไป
เอา
อ่ะมันก็ได้ เอ้า
เอ้า
ข้างหลัง
โอ้โหเดนมันกดย่องมา
เออไอเหลืองมันกดย่องไอเหลืองมันกดย่องมา ฟุกมันตามฟุกกี่คนมาแล้วนะฟุกมันตามฟุกหมดเลยเว้ย แล้วมันก็ตามเหลือง final kill Nu New มันเข้าบ้านกินแอปเปิลทองกันมันนึงใจเย็น Nu New Nu New อยู่ข้างหลังบ้านอยู่หลังบ้านเดี๋ยวเอาเอง ไอ้นูบไอ้นูบไอ้นูบมันนูกูนูบนูบ นูบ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  นี่ นูบอนูบอ เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเอง Nu New ฝอยู่นี่นะเฝ้าบ้านไปนะ
ก็คือเดี๋ยวจบเกมนี้ผมไปละ
ใช่ผมตกเดี๋ยวต้องจะทำการปิด
ไหนเนี่ย
เฮ้ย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 รอด
เฮ้ยเฮ้ ย
I am a dog I am a dog man บูโอ้โห โอ้โห เอฟ ซี ครับพี่โอ้โหโอ้โหไม่ได้รอด
ไม่ โห
โอ้โห
ต้องรอดต้องรอด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตามกูก็มาได้ไอ้โง่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
หืม ความบันเทิงเลยอะ
เฮ้ย เออ
เอ้า
นิ้วไหมนะ โดนสวนโดนสวนเฮ้ยมันกระโดดสเต็ปถอยกลับสเต็ปถอยกลับสเต็ปอะไรกันเนี่ย แตกโป๊ะเรียบร้อย
โอ้
ไม่ได้รหัสหน้าจอไม่ได้
หอมปากหอมคอกันนะครับผมนะครับอ๋อเดี๋ยวนี้เราจะจบกันเป็นเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนิ่งๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหากคลิปนี้มันมีแบบคนดูมันเยอะนะครับเดี๋ยวเราทำการเอ่อทำ อี พี หน้าให้อีกจะเล่นอีกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม กด sub ครับถ้าไม่กด sub ผมจะไปจ้างพี่โตอัดบ้านคุณ